ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแล้วผมเราต้องบอกชื่อแล้วสวัสดีครับ แหมเกมนะ รู้ครับถ้าเข้าไปใน Play Store ก็ต้องเป็นการสอนโหลดเกมใช่ไหมครับ เฮ้ยเกมซอมบี้ ผมไม่ได้จะมาโหลดเกมนะผมจะมาสอนวิธีโหลดเกม LoveBeat ครับทุกคนก็จะเคยเล่นนะเกมเต้น เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นข้างหลังนะ LoveBeat พิมพ์ว่า L O V Love แล้วก็นี่ครับก็จะมี B E A T ครับ Beat LoveBeat ก็มีหลายอันนะมีแบบเป็นเกมเต้นนะครับ โอ้ยเกมเต้น แล้วมีหลายอย่างนะ แต่เกม LoveBeat ที่ผมจะมาสอนก็คือเกมนี้นะ โอ้โหสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแหมก็เป็นคนชอบเยอะนะ เออดูดูนะครับ ผมขอจบการรีวิวนี้ผมก็โหลดเสร็จแล้วก็ช่วยหน้าตาแบบนี้นะ เอ็ม บี ก็เย็นครับ เออก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับแล้วบอกคอมเมนต์ด้วยนะว่าหนุกหรือไม่หนุก ช่วยตอบหน่อยนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆมาอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย